นี่ครับแดงแดงจริงครับ โอ้แดงไม่แดง
วันนี้ครับเราจะมาแนะนำจานเบรกแต่ง High Carbon TRW XPS เป็นจานเบรกที่โคตรทนและคาร์บอนสูงระบายความร้อนไวขึ้น สวัสดีครับ วันนี้ครับอยู่กับเบน SHOCK POINT ครับ วันนี้จะมาแนะนำจานเบรกหนึ่งตัวครับ ซึ่งเราติดตั้งไปเยอะมาก เยอะมากๆใช้คำว่าเยอะมากครับ แล้วทำการทดสอบแบบโหดๆเถื่อนๆมาเยอะมากครับสำหรับจานเบรก TRW XPS High Carbon ครับ วันนี้จะมาบอกว่าเจ้าจาน High Carbon TRW XPS เนี่ยครับดียังไงครับผมก่อนอื่นครับจะไปพูดถึงคุณสมบัติจะให้ดูการทดสอบที่เราเคยทดสอบต่างๆผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นใส่เกียร์ดีลงภูทับเบิกเบรกจนจานแดงครับให้อุณหภูมิถึงประมาณแปดร้อยองศาครับแล้วก็เอาน้ำแข็งสาดครับ
เดี๋ยวหาที่จอดหน้าเลยครับ ตอนนี้เบรกเริ่มไม่อยู่แล้วครับผม คือตอนนี้เราพยายามแต่เบรกโหมันดีมากพอไม่อยู่แป๊บเดียวมันก็กลับมาอยู่ครับผม โอ้ดูจาน โดนไฟไฟไฟฉายไฟไฟไฟ นี่ครับแดงแดงจริงไหมครับ
เฮ้ยแดงจริงอะ
นี่บอล นี่นะครับนี่นะครับเย็นไม่เย็น ดูควันนะครับ โอ้โห
หรือเบรกหนักๆต่อเนื่องครับลากเทรลเลอร์ครับแล้วเอาน้ำแข็งสาดเหมือนเดิมครับ
โอ้ดูดูดูควันก่อนเฮ้ยไอ้ดูควันก่อนนะครับอันนี้ควันแบบเรียวๆเลยครับ ลาดจากข้างในร้อนเลยบอยลาด เอา เทียบ
โอ้ยควันแม่งไม่หายหยุดเลย
ที่สำคัญมีพี่ๆหลายๆคนถามว่าถ้าทนจริงดีจริงต้องใส่รถคอกรถทุกผักบอกเลยครับว่าเราใส่ไปหลายคันมากเยอะมากๆครับอย่างคันนี้เป็นหนึ่งคันครับคันนี้จริงใส่จานเบรก TRW XPS ตัว High Carbon มาหลายปีมากๆและพี่เจ้าของรถบอกว่าเป็นถ้าเกิดเป็นจานเบรกเดิมๆเนาะก็จะเจอปัญหาเรื่องแตกร้าวบ้างแต่เจ้าจาน TRW XPS High Carbon เนี่ยครับตั้งแต่ใส่มาหลายปียังไม่เคยเจอปัญหาเรื่องแตกร้าวโดยรถรีโวหัวเดียวคันนี้ครับจะวิ่งเส้นเขาค้อไปหล่มสักเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วและบอกเลยว่าพี่เขาใช้ความเร็วโหดมากขนาดเราขับรถเปล่าเรายังรู้สึกว่าค่อนข้างเร็วเลยแล้วใช้เบรกหนักมากครับผมแล้วก็ทุกอยู่ที่ประมาณสองตันถึงสี่ตันครับทุกแบบนี้เป็นปกติทุกวันครับแล้วก็ลุยเจอทั้งขี้เลนขี้โคลนก็คือลุยหนักด้วยครับผมครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะครับว่าเจ้าจาน High Carbon TRW XPS นะครับมีคุณสมบัติดีอย่างไรบ้างครับโดยตัวเนื้อจานครับเป็นจาน High Carbon คาร์บอนสูงกว่าจานเดิมสองเท่าครับทำจากเหล็ก จี จี สิบห้า เอช ซี ซึ่งเป็นเหล็ก High Carbon และที่สำคัญเป็นเหล็กถลุงไหม้ครับโดยข้อดีของจานที่มีคาร์บอนสูงคือระบบเบรกอะครับมันมีโอกาส fade ได้สิ่งที่จะทำให้ระบบเบรก fade เหตุผลหลักมาจากอุณหภูมิและความร้อนครับอย่างระบบเบรกเดิมๆจะทนอุณหภูมิอยู่ประมาณสี่ร้อยองศาแต่เจ้าตัวจาน TRW XPS เนี่ยทนได้ประมาณหกร้อยองศาแต่นี่ไม่ใช่สาระสำคัญและสาระสำคัญคือความ high carbon ซึ่งคาร์บอนสูงกว่าจานเดิมสองเท่า มันจะช่วยเรื่องการระบายความร้อนของระบบเบรกทำให้เวลาระบบเบรกร้อนนะครับมันจะระบายความร้อนไวขึ้นแล้วเจ้าคาร์บอนเนี่ยเป็นสารที่ไม่อมความร้อนจะถ่ายเทความร้อนมันทำให้ระบบเบรกนะครับเวลาร้อนเนี่ยถ่ายเทความร้อนไวขึ้นไวขึ้นแบบเห็นได้ชัดเหมือนที่เราเคยทำการทดสอบเกียร์ดีลงภูทับเบิก
เดี๋ยวให้พี่เบนซ์ถือ GoPro เราไป
เดี๋ยวหาที่จอดหน้าเลยครับ ตอนนี้เบรกเริ่มไม่อยู่แล้วผม คือตอนนี้เราพยายามแต่เบรกโหมันดีมากพอไม่อยู่แป๊บเดียวมันก็กลับมาอยู่ครับผม
ระบบเบรกเริ่มร้อนเริ่มเฟดเราพักสักแป๊บครับมันก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วอีกหนึ่งเหตุผลคือพอมันเป็นจานที่คาร์บอนสูงมันทำให้จานมีความทนทานมากขึ้นเหมือนที่เรา test ถามว่าทำไมเราต้องเอาน้ำแข็งสาดหรือเอาไปใส่รถคอกรถทุกผักเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าจานตัวนี้ทนกว่าจานเดิมแบบชัดเจนกับค่านิยมที่บอกว่าจานเบรกเบรกมาร้อนๆไม่ไหม้โดนน้ำแล้วจานเบรกจะคดบอกเลยครับว่าเท่าที่เราทำการทดสอบทดลองแบบโหดๆเถื่อนๆมายังไม่เคยเจอคดกับเจ้าจาน TRW XPS ตัว High Carbon ครับผมใครที่หาจานเบรกดีๆสักชุดครับที่สามารถเปลี่ยนแปลงทดแทนของเดิมได้ครับจานเบรก TRW XPS High Carbon เป็นอีกหนึ่งทางเลือกบอกเลยครับว่าต้องรู้สึกได้ว่าเบรกดีขึ้นครับก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับบอกเลยครับว่าเฟี้ยวแน่นอนครับสวัสดีครับ